ถ้ามีคนมาจีบพี่ลำเพลิน
อ่า
อย่าเฝ้า <laughs> ถ้ามีคนมาจีบพี่ลำเพลิน ผ่าน น้องเบลนิภาดาจะทำยังไง
แล้วคือหยามดูวะ
ถ้ามีคนมาจีบพี่ลำเพลินผ่านเบลใช่ไหมคะ
ใช่
หนูก็จะบอกเขาไปเลยว่า
ว่า
คิดดีแล้วเหรอพี่ลำเพลินนะเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
<laughs> สมเพาะกับนั้นเราบอกไปลาดำเนินเนาะ
<laughs>
เออ
ไม่แต่ถ้ามีจริงๆก็
อ่าฮะ
จะบอกเขาไปจีบกันเองก็เป็นเกียรติไลน์ค่ะ
เป็นเกียรติลาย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 นะฮะแล้วถ้าพี่ลำเพลินล่ะฮะ
เป็นเกียรติไลน์
หนีบ่มุม
โอ้
ฮักเขาบ่ขาด
ย ถ้ามีคนมาจีบน้องเบลผ่านพี่ลำเพลินจะทำยังไงครับ
ผมก็จะถามว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
อู้ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอ
แต่ผมคิดว่า แต่ผมไม่เคยเจอคำถามนี้เลยนะ
อ่า
จริงๆมีแต่คนมาถามว่า จีบน้องเบลหรือยัง
อ่า
แต่ว่าถ้ามีคนมาถามจริงๆเอาจริงๆเลยนะ
อ่าอ่า เอาจริงๆเลย
เอาจริง ผมก็คงบอกว่า อยากบอกว่า น้องเบล เขาแบบชอบผู้ชายยังไงประมาณนี้
ครับ
คุณใช่สเปคเขาไหม
อ่า
ผมจะบอกก่อนว่าเจ้าแม่นสเปคเล่าบอ
ใช่ ครับครับ
สินะ ถ้าเจ้าไม่ใช่ก็ ข้ามศพพี่ไปก่อน
เออ
เพราะอะไร
ฮะ
คือเราก็ต้องบอกว่าน้องชอบอย่างนี้นะ
ครับ
เราก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นแบบ เขาสามารถแบบที่จะดูแล น้องเบลได้ไหมเขาเข้ามาแบบไหนเขาชอบเบลจริงไหม
ครับผม อ่า
ครับ ถ้าเขาชอบหรือว่ารักเบลจริงๆเราก็
ครับ <laughs>
ต้องดูด้วยว่าเบลชอบเขาไหม
ครับ อ่า
ก็ต้องถามน้องเบลก่อนเบลมีคนมาจีบป่ะ
อ่า
เบลมักเขาบองสินะคันเบลมักไอ้ก็สิไปสอบมวยไว้เองสินะ
ครับครับ เออ
<laughs> ไม่ใช่คันคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันตอบยากเรื่องแบบนี้แต่ผมก็คงถ้าเอาจริงผมก็ตอบได้ว่า
อ่าอ่าอ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ
เออ <laughs>
ก็ขึ้นอยู่ที่คนคนนั้นเขาโอเคไหม
ครับเนาะ
ผ่านสายตาเขาบอก
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ไออยากสิบอกก็คือว่า
ครับผม
อย่าถิ่มน้องไอเด้อ